สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูแปลงนาข้าวที่เราทำการตัดผ่านไปก็หนึ่งเดือนเต็มนะครับหนึ่งเดือนเต็มหลังจากที่เราตัดผ่านไปในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ปกติแล้วในช่วงกลางเดือนกันยาเนี่ย บางพื้นที่ก็เริ่มให้ปุ๋ยรับรวงข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับบางพื้นที่นะครับก็ให้ปุ๋ยรับรวงข้าวแล้วแต่ว่าข้าวที่เราตัดนะครับในตอนนี้ต้นยังแบนอยู่เลยนะครับยังไม่กลมนะครับเพราะงั้น ตามคาดการไว้ก็คงจะเป็นช่วงต้นเดือนตุลาที่เราจะให้ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับให้ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าลำต้นยังแบนอยู่ต่อให้คุณให้ไปมันก็เหมือนกับการบำรุงข้าวเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับเพราะหลังจากนี้นะครับปุ๋ยรับรวงข้าวเราจะให้ก็คือในช่วงต้นมันเริ่มอวบกลมนะครับในตอนนั้นเราค่อยให้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือลำต้นยังแบนอยู่เลย ที่เห็นนะครับคือลำต้นข้าวเนี่ยแบนมาก นี่ครับ ก็ถือว่ายังแบนพอสมควร ในจุดนี้เรายังไม่สามารถที่จะให้ปุ๋ยรับรวงข้าวได้นะครับเพราะว่าถ้าหากเราให้ไปนะครับใบข้าวที่เห็นเหมือนมันจะ สั้นๆไม่ยาวเท่าไหร่มันก็จะเริ่มยาวขึ้นแล้วก็ต้นข้าวก็จะยืดตัวขึ้นไปอีกโดยปกติทั่วไปการให้ปุ๋ยรับรวงข้าวเราต้องดูสภาพต้นข้าวของเราเป็นหลักนะครับไม่ใช่ดูเพื่อนเป็นหลักนะครับบางคนเนี่ยดูเพื่อนเป็นหลักเพื่อนเนี่ยพาไปให้ปุ๋ยรับรวงข้าวก็ไปให้ละนะครับแต่ว่าไม่ดูความพร้อมของต้นข้าวของเราเองสำหรับความพร้อมของต้นข้าวของเราที่พูดถึงก็คือต้นข้าวมันต้องเริ่มกลมนูนนะครับกลมนูนเต็มที่นะครับถึงจะให้ปุ๋ยรับรวงข้าวได้นะครับการที่เราตัดข้าวช้านะครับอย่างผมคือตัดในกลางเดือนสิงหาเนี่ยถือว่าช้านะครับ จะทำให้ต้นข้าวของเราเนี่ยสร้างลำต้นช้าเหมือนกัน มันจะเร่งสร้างลำต้นในช่วงเดือนกันยาก็จริงแต่ว่าพอถึงช่วง กลางเดือนกันยาแล้วต้นข้าวของเราก็ยังไม่กลมนะครับก็ต้องรออีกนะครับเพราะว่าในตอนนี้ข้าวตอนนี้ก็เริ่มเร่งสร้างลำต้นของมันอยู่ก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณปลายเดือนถึงต้นเดือนตุลาเราถึงจะให้ปุ๋ยรับรวงข้าวได้นะครับ คนที่ตัดเร็วนะครับประมาณช่วงปลายเดือนกรกฎาหรือว่าช่วงต้นเดือนสิงหาตอนนี้ต้นข้าวก็เริ่มกลมนูนแล้วนะครับก็ประมาณอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คงจะกลมมากแล้วนะครับก็สามารถให้ปุ๋ยรับรวงข้าวได้ในทุกปีที่ผมตัดในช่วงต้นเดือนสิงหาหรือว่าปลายเดือนกรกฎานะครับผมก็จะให้ปุ๋ยรับรวงข้าวในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด นะครับของเดือนกันยานะครับปุ๋ยรับรวงข้าวก็จะให้ในช่วงนั้นนะครับแต่ในปีนี้ตามคาดการณ์ก็คงจะเป็นต้นเดือนตุลาคมนะครับต้นเดือนตุลาคมที่จะให้ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ ตอนนี้ให้ปุ๋ยบำรุงได้ไหมนะครับ จริงๆสภาพดูความพร้อมของสภาพข้าวของเรานะครับ หนึ่งใบเขียวอยู่สองไม่มีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตสามก็คือใกล้จะถึงช่วงที่เราจะให้ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราไม่ควรให้ปุ๋ยบำรุง ถ้าให้ไปนะครับ มันจะหมดฤทธิ์ประมาณหนึ่งเดือนในช่วงนั้นเนี่ยนับเวลาไป ตั้งแต่ตอนนี้ถึงหนึ่งเดือนข้างหน้าก็คงจะเป็นกลางเดือนตุลาซึ่งในช่วงนั้นการให้ปุ๋ยรับรวงข้าวก็อาจจะช้าเกินไปเพราะงั้นเนี่ย ไม่ควรให้ปุ๋ยบำรุงในตอนนี้นะครับส่วนปุ๋ยรับรวงข้าวก็รอให้ต้นข้าวพร้อมนะครับ สาเหตุที่ไม่สามารถให้ ปุ๋ยบำรุงในช่วงนี้ได้ก็เพราะว่ามันอาจจะทำให้ข้าวของเรานอกปุ๋ยในช่วงที่เราให้ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ เพราะว่าฤทธิ์ปุ๋ยเก่ายังไม่หมดเราก็เร่งให้ฤทธิ์ปุ๋ยใหม่เพิ่มฤทธิ์ปุ๋ยใหม่เข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้ต้นข้าวของเรามีปัญหาได้นะครับ เพราะงั้นนะครับสำหรับคนที่จะให้ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ อย่าไปดูเพื่อนนะครับเพื่อนชวนไปให้ปุ๋ยรับรวงข้าวอย่าไปดูแต่ว่าให้ไปดูข้าวตัวเองนะครับข้าวตัวเองเป็นหลักนะครับว่าข้าวของเรามันพร้อมที่จะรับปุ๋ยรับรวงหรือยังนะครับส่วนสูตรปุ๋ยรับรวงนะครับก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับเพราะว่าถ้าผมบอกสูตรไปนะครับมันก็อาจจะขัดใจหลายๆคนแต่ก็อาจจะพอใจของหลายๆคนเหมือนกันซึ่งสูตรปุ๋ยแต่ละคนเนี่ยให้รับรวงข้าวไม่เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับตัวนี้ผมก็คงจะไม่แนะนำไปนะครับว่าใช้สูตรไหน เพราะงั้นนะครับดูสภาพดินตัวเองนะครับแล้วก็แปลงนาตัวเองหรือว่าอาจจะทดลองนะครับที่นามีหลายไร่เนี่ยอาจจะทดลองแปลงหนึ่งใช้สูตรนี้อีกแปลงหนึ่งใช้สูตรนี้นะครับก็ลองดูนะครับ ส่วนของผมนะครับปีนี้ผมก็คงไม่บอกนะครับว่าใช้สูตรไหนเพราะว่า มีกระแสตีกลับมาเยอะนะครับมีกระแสตีกลับมาเยอะ เพราะงั้นการให้สูตรปุ๋ยเนี่ยก็คงจะไม่บอกแต่ว่าแนะนำให้ทุกท่าน ให้ปุ๋ยรับรวงข้าวกันทุกคนนะครับปริมาณผลผลิตที่ได้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นสูงพอสมควรนะครับ โอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับการดูแลข้าวนะครับในช่วงนี้นะครับหลังจากการตัดก็ผ่านมาก็ตอนนี้ก็หนึ่งเดือนแล้วนะครับต้นข้าวยังไม่พร้อมให้ปุ๋ยรับรวงทั้งๆที่เป็นช่วงกลางเดือนกันยาแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็คงต้องรออีกต่อไปนะครับรอดูว่าถ้าหากเราตัดช้า เราสามารถให้ปุ๋ยรับรวงข้าวในช่วงไหนถึงจะเหมาะนะครับ โอเคครับไว้พูดคุยกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ